สิบสี่บทสวดมหาสมัยสุดเอวัมเมสุตังเอกังสมายองภะคะวาสักเกสุวิหารติกะปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคตัสทิปัญจามเตหิภิกขุสติหิสัพเพให้วะอรหันเตหิทสาสหิเจโรกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนสันิปติตาหุนติ พระขวันตังทัศนายภิกขุเส่งคันจะาท้าข้อจตุนังสุทธาวาสกายกานางเทวานางเอตัาทโาหิอศียังข้อพระขวาวสเกสุวิหารติกาอิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนัสติงปันจัมเตหิภิกขุสตเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทาสาหิจะโรกทาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาโหติภะควันตังทัศนายาภิกุสังขันจะยันุนะมะยัมปิเยนะภะคะวะเตนุปัสสังกเมยามาอุปัสสังกมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะขาท้าสัสยามาติอัตโคตาเทวตาสัยยาท้าปินามะภะระวาปุริโสสัมมินชิตังวาภาหังปัสรายา สาริตังวาพาหังสัมมินชัยยะเอวเมวสุธาวาเซโสเทเวสุอันตรหิตาพระควะโตภุรโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระวันตังอภิวาติตวาเอกมันตังอัฐังสุ เอกามังทิตาโคเอกาเทวตาพระควัตโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสมามหสมโยปวานักสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตามหาอิมังธรรมะสมัยยังทากิตาเยวะอปาราที่จะสร้างคันติอาทโคอปาราเทวตาพระวัตโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสี สัตตราภิกาวะสมารถหังสุจิตังอัตนโนอุชุก,กะมะกังสุสาระทิวะเนตานิกะเหตวาอินทริยานิรักขันติพันธิตา,าติปะตะโคอัปปราเทวตาภะคะวะโตะสันติเกอิมัง,าางาคาทั้งอภาเซเชตวาขี่รังเชวตวาปะลีคังอินทาขีรังโอหัจจะมเนชา เตจะรันติสุทาวิมาราจักุมตาสุทันตาสุสู้นาคาติอัะค้ออปาราเทวตาพระกวโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังฆาตาเซนเตคามิสันติอปายาภูมิงปะหายา มานุส่งเทหังเทวากายังปริภูเรสันติติอัฏฐโคพระขวาพิคุอามันเตสิเยปุเยณภิกขเวทัสสุโรกะธาตุสุเทวตาสันนิปพติตาหุนติตถาคตาตังทัสนายาพิขุสัังคันจะเจปิเตภิกขเวอะเหสุงอติตัมมะทานังอรหันโตสมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตัปปรมายวเทวตาสันนิปาติตาเฮสุงสยามาปิไม่หังเอตาระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตมัทฐานังอรหันตโสสมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัาปรมายวะเทวตาสันนิปาติตาภวิสันติสยามาปิไม่หังเอตาระหิอาทิเกิดสามิ พิกเวเทวกายานังนามานิกิตติสัมมิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสัมมิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาซานุกังมานสิกโรธาปาสสิสัมมิติเอวัมพันเตติข้อเตภิกคู่พระวะโตปัจจัดโซสุ่งพระกวาเอตัถวโจะ โลกมโนกาสซามิยะธาภุมมาตทาสิตาเยสิตาคิริคภะรังปาหิตตาสมาหิตาปุทุสีห่าวัสนลีนาโลมาขังสาภิสัมพูโมโอทาตมานาซาสุทาวิปัสนามนาวิลาริโยปัญจัสเตยตาวาวะเนกาปิราวัเทเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาณถาภิกกโว เตจ่าตาปะมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสะสนังเตสัมปาตุระมุยานังอมนุสสานัทสนังอภเปเกสะตมะทักขุงสหัสสังอัทสัตตเดิงสะตังเอกสหัสสานังอมนุสสานมะทัสุงอภเปเกนัตมะทักขุงทิสาสัพพาพุตตาอัมหง จันจะสับพังอภินญายะวะกิตวานาจโกมาตะตัวมันตยิสัทาสาวเกสาสนีระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิกโวโยหังกิตยิสซามิขีราหีอนุปุัสโซสัตตะสหัสสาวยากาภุมมากาปิราวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินุโมทามานาอภิกามุงพิคู่นางสมิตตงวะนางฉะสหัสสาวให้มาวตา ยากฆ่านานตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยาสัสิโนโมทามานาภิกามุงพิกุลนังสมิติงว่านางซาตาคิราติสาหัสยาฆ่านานตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยาสัสิโนโมทามานาภิกามุงพิกุลนังสมิติงว่านางอิเจเตโซรสสสหัสยาฆ่านานตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยาสัสิโน โมทามนาอภิการมุงพิคุนังสมิถิงว่านางเวสามิตาปัญจสตาอยากฆ่านางตวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยัสัสิโนโมทามนาอภิกรมุงพิคุนังสมิถิงว่านางคุมพิโรราชไกโกเวปุลัาสานิเวสานังคืยโยนางสัตตสหัสซังยากฆ่านางปยิรูปปาสติกุมพิโรราชาไกโกสรปะฆะสมิติิงว่านาง ุรมันจะทีสร้างราชาทัตตะระโทปัาสติกันทัพานังอธิปติมหาราชายาสัสิซอปุตตาปิตัสสาภาโวินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามนาอภิกามุงพิคูนังสมิติงวะนัง ทักขีนันจ่ที่สร้างราชาวิลลุลโตาตัดประซาสติกุมพันธานังอาทิปฏิมหาราชายสัตสิซอปุตตาปิตาสาภาโวินทนามามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทามานาพิกามุงพิกู่นางสมิติงว่านัง ปัจฉิมจัที่สร้างราชาวิรูปะัควปัสสะสตินาคานางอาิปฏิมหาราชายสัตสิโซปุตตาปิตัสสาภาวโวินทนานามามหัภลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันหน้าวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกรมุงพิกู้นังสมิติงวะนังปุตตะรันจะตที่สร้างราชากุเวโรตัปัสสะสติยาฆ่านังอาิปฏิมหาราชายสัตสิโส ุตตาปิตัสสาภาโวินทนานามามหัพะลาอิที่มันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัสสินหูทามานาภิกามุงภีคุนังสมิติงว่านางปุริมาทิสัางทัตารตโทะทักขีเน,นาวิรุณหกอปชิเมนาวิรูปขโคกุเวโรอ,อุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชามันตาจาตุโรทิซา ทัตทันละมานาอัททั้งสุวะเนกาปิราวัตเวเตสรามายาวิโนทาซาอาคูวันจานิกาสัท่ามายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปามโยจะอวาสุโตจะมาตริจิตเซโนจะกันทพโพนโรราชาชนโนสะโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพระรสุรียวัชสะเอเตจันเยจาราชานคันทัพพาสหายราชุพีโมทะมานาอภิการมุงพิคู่นางสมิติงว่านางอาทากูนาภาสานาคาเวซาราสหตัจักกากรรมภราสตาราอาคูปายาคาสหายติพียาบูนาทัตระทาจัอาคูนาคายาสัสิโนเอราวันโนมหานาโค ซอปาคาสัมมิติงวานังเยนาคาราเชสหัสหารันติทิพาธิชาปักขีวิสุทธาจักกุเวหายสซาเตวานามัจปัตาจิตราสุปันนาอิติเทสนามังอาภายันตะธานาคาราชานามาสีสุปันนาตเขมะมะกาสีพุทโธสั้นห้าหิวาจาหิอุปัทวาหยันตา นาคาสุปันนาสนณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวะเซเตอิทิมัตัวยสัสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวกาซา เวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนัมุจิสหัสตันจะภริพุตตานังสเพเวโรจะนามากาสันในหิตวาภะริงเซนังราหุพัทมุปาขมุงสามาโยธานิพัทันเตภิคู้นังสมิติงว่านัง อาโปจะตเทวาปัทวีจเตโชวายโยตายข้ามงวาุณาวารุณาเทวาสมโมจัยสัสสาสหเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัศเซตทัสถากายาสเพนานาตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยาสสิโนโมทามนาพิกามุงอีคู่นางสมิถิงว่านางเวนทูจะตเทวาสหารีจะ อาสามาจ่าทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรากีตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรากีตานักขันนิปุรากิตาวาคูมันทาวาลาหกาวะสุนังวาวสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทัโททะเสตทัสะทากายาสเพนานาตวนันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโต,ตวันนาวันโตยัสสิโนโมธามนาภิกามุง พโคนังสมิติงวะนังอัทาคูสหภูเทวชารามกิสิคาริวัริธากาจารโรชาจาอุมาปุพาณิพาสีโนวารุณาสหธรรมมาจูตาจานีชกาสุเรยารุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเซเตทัสธากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมท่ามนาอภิกามุงพิคุนังสมิติงวะนัง สัมมานามหาสัมมานามนุสสัมโนสุตมะคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทโสิกาอาทาคูหาโรโยเทวาเยจารหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวาเยสัสสิโนทัเสเตทัสตากายาสปเณนาตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโน โมทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านางสุกากรุมห้าอนุณาอาคูเวคานางซาสหโอทาตัคยห้าปมาโขห้าอคูเทวาวิจักขนาสทธามาตาห้าราคาชามิสกาจายาสัสโนท่านอย่างอาคาปชนโนโยทิซาพิวัสติทัตเซเตทัสทากายาสเพนาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยาสัสโนโมทัามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านัง เคมียโตสิตายะเคมียโตสิตายะมะคัตถะกะตายะสัสสีโนรัมปิสัมพิตะกะระมะเสทะโชตินามะจะอัสสวาณิมมานะระติโนอากุอะทาโขปะระนิมมิตะทะเสเตทัสสะทากายะสัพเพนะนัตตะวันนิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสีโนโหทะมานาภิกามังอิโกนังสัมมิติงวะนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามนนวเยนาอาคันชุ่ง เยจันเยสาธิสาสหะปะวุตชาติมัคคีรังโอคาตินะมนาสวังทักเขโมฆะตรังนาคังจันทังวะอสศิตาติตังสุพัมหมาปรมัตโตจ่าปุตตาอิทิมโตสหะสั้นนางกุมารติโสจะโสปาคัสมิติงวังสหัสสะพัมหมารกานังมหาพัมหมาพิติทติอุปปันโนชุติมนโตพิสมากายโยยัสสิโสท่าเสถาอิสราอาคู เจกวาสวัตินเตศนจะมัตโตอาคาฮาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามหมเกมารเซนอาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันที่ยังเอทะการหัดถาพันทฐะ ราเคนะพันธมาตุวสมันตาปริวารดธามาวมุนจิตาโกจินังอิจิตัฏามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตนามหัจจะสรังคตวานเพระวังยัธาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตทาโสปจุทาวติสังขุโทอสยังวเสตันจะสพังอภิญญายาปวกิตตวานอจักขุมะตัตัวมันตยิสัทธาสาวกเาสานีรเตมารัสนาพิกันตาเตวิชานาระ พิกาวเตจาอาตปะมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสนาังวีตาราเคหิปากามงเนสังโรมังปีอินชะยงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสินโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชนสุตาติ